สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะมาคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็เรามีรัฐธรรมนูญมาถึง 16-17 ฉบับแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญวันที่บันทึกเทปเลยนะครับวันนี้ก็ต้องมานอกสถานที่เพราะว่า อย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะฮะว่า ไอ้สตูดิโอกำลังสร้าง แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเสียงดังมากนะฮะก็มันก็จะคุยไม่รู้เรื่องนะครับก็มาร้านกาแฟนะกาแฟก็ดังบ้างนะฮะแต่ก็ คงพอฟังกันได้นะครับ เรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยผมกราบเรียนท่านผู้ชมว่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่10นะครับ10 ธันวาคมเป็นต้นมาสมัยหลังจาก 2475 เป็นต้นมาเราก็มีรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่รัชกาลที่ 7 ทรงพระราชทานนะครับหลังจาก ที่คณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา นะฮะซึ่งเป็นฝ่ายทหารแล้วก็มีอำมาตย์ตรีปรีดีพนมยงค์เนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายพลเรือนเนี่ย ได้ทำการยึดอำนาจ ต่อมาตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็มีการรบพุ่งกันพอสมควรนะครับที่บริเวณทุ่งบางเขน ที่มีพระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ย ได้นำกำลังมาต่อสู้นะครับแล้วก็พ่ายแพ้ ก็เสียชีวิตกันไปเยอะทั้งพลเรือนทั้งทหารนะครับเสียชีวิตกันจากการแย่งชิงอำนาจในครั้งนั้น ในยุค 2475 ต่อมาก็มีการพระราชทาน รัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยส่งผลทำให้พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับโดยคณะราษฎรเนี่ยเอาหลักของอังกฤษขออภัยฮะฝรั่งเศสมาใช้ในการปกครองของประเทศไทย นะครับมาพูดถึงปัจจุบันรัฐธรรมนูญเนี่ย เปลี่ยนประเทศไทยเป็นประเทศที่เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลก สาเหตุหลักๆเพราะว่า พฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์ แล้วก็ศาสนาของไทยเนี่ยมันไม่ตรงกับอะไรไม่ตรงกับคนไทยฮะ พอไม่ตรงกับคนไทยคนไทย ก็ออกมาเรียกร้องออกมาต่อต้าน สมัยคณะราษฎรก็อ้างความเป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยสุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับรัชกาลที่ 7ท่านทรงมีพระราชไว้บอกว่าจริงๆท่านก็เตรียมจะให้ สมัยรัชกาลที่ 5 ก็มีการเตรียมเรื่องของประชาธิปไตยไว้ทรงทำการปกครองพิเศษภายในพระบรมมหาราชวังด้วยซ้ำไปเพื่อทดลองแต่ยุคสมัยนั้นคนไทยยังไม่ทันสมัยโลกยังไม่ค่อยทันสมัยการเรียนรู้เนี่ยสำคัญ ปัจจุบันก็น้อยครับมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่และที่สำคัญก็คือไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวและชาติพันธุ์ของไทยพอไม่เหมาะเสร็จสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือมันส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้งตลอดระยะเวลา 84 ปี นะครับ ที่ผ่านมาในรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดปี 2559 เนี่ย นะครับที่มีการผ่านแล้วก็ทำประชามติผ่านเนี่ยซึ่ง ผมเรียนว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะสร้างปัญหาให้กับประเทศในอนาคตนะครับผมเรียนมาตลอดว่าเขียนบทความจะสร้างปัญหาให้กับประเทศมาในอนาคต เพราะว่าอะไรในเชิงโครงสร้างอย่างนี้ครับไม่ใช่ตัวรัฐธรรมนูญไม่ดีนะครับแต่ว่าหลักของมันผิด หลักมันผิดยังไง คือกระบวนการที่ผ่านมาแต่ตลอด 84 ปีที่ผ่านมาพอมีการรัฐประหารปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่คณะราษฎรรัฐประหารมาเนี่ยจะเริ่มร่างรัฐธรรมนูญเลยนะครับโดยไม่มีการปรับปรุงประเทศปรับปรุงความคิดของคนให้เรียบร้อยก่อน เหมือนกับไม่ทำการรื้อบ้านให้เสร็จก่อน พอไม่รื้อบ้านให้เสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันก็เลยเกิดความไม่พึงพอใจของประชาชน พอไม่เกิดความพึงพอใจของประชาชนไม่สร้างโครงสร้างใหม่ไม่วางรูปแบบการปกครองใหม่ขึ้นมานะครับหรือว่าไม่ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับคนไทยในทางวิชาการอาจจะเรียกว่าเป็นบริบทที่เหมาะสมกับคนไทยพอไม่ทำเสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่งผลทำให้ เกิดความไม่พอใจของประชาชนก็ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่มาโดยตลอด 84 ปี นะครับในยุคหลังในปี 2556 เนี่ย ก็มีกลุ่มภาคประชาชนเป็น10 ล้านคนเลยออกมาเรียกร้องบนท้องถนน เรียกร้องประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับเรียกร้องการปฏิรูปประเทศเป็นหัวใจหลักเลย นะครับการเรียกร้อง การปฏิรูปประเทศเป็นหัวใจหลักเนี่ย ส่งผลทำให้ทุกอย่างต้องสู่กระบวนการอาการปฏิรูปประเทศตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เป็นต้นมาหลังจากที่มีการรัฐประหารนะฮะ ชุมนุมกันข้ามปี ปี 56 สู่ปี 57 เนี่ย ปี 57 22 พฤษภาคม 2557 เนี่ยเวลา 16:30 น.พบในการยึดอำนาจตอนนั้นก็ใช้ พบบัวตูมนะครับหรือว่าพบฉัตรมงคลในการยึดอำนาจนะครับตอน 16:30 นะครับพอยึดเรียบร้อยคณะที่เข้ามาทำการยึดอำนาจเนี่ย ก็ประกาศว่าจะทำการปฏิรูปประเทศนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ปีที่ 3 แล้วนะครับก็ยังไม่สามารถทำการปฏิรูปประเทศได้นะครับแล้วก็แต่ก็มีการร่างรัฐธรรมนูญเหมือนคณะรัฐประหารอื่นๆนะครับเนี่ยโครงสร้างมันผิด การที่จะ ทำให้ทุกอย่างมันถูก ไม่ใช่อยู่ที่รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันคืออะไรผมเปรียบที่ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ คณะราษฎรเนี่ยมีความผิดพลาดตั้งแต่แรกมาทำให้คนไทยเกิดความขัดแย้งมาตลอดก็เลยการรัฐประหารอย่างเงี้ยก็วนไปอย่างเงี้ยวนมา10 กว่าครั้งละ เพราะโครงสร้างของชาติมันไม่ได้มีการปรับให้เหมาะสมกับคนไทย สมัยยุคสมบูรณาญาสิทธิราชนั้นก็เหมาะแบบหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้คนไทยย้อนไปปกครองเหมือนระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชคนละอย่างนะครับแต่ในรูปใหม่เนี่ยในรูปแบบใหม่ ที่คนไทยเรียกร้องคือสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยซึ่งใช้หลักการปกครองคุณธรรมจริยธรรมเพราะเมืองไทยเป็นหลักพุทธ นะครับ ก็จะใช้หลักเหล่านี้เข้ามาปกครองซึ่งไม่ง่ายนะครับที่จะใช้เวลาทำความเข้าใจกับ ประชาชน ใช้เวลาทำความเข้าใจกับคนทั่วไปให้เกิดความเข้าใจนะครับทีนี้ไอ้หลักประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย นะครับมันต้องเริ่มต้นเหมือนกับเราดำเนินการในการรื้อสิ่งที่ ก่อสร้างใหม่ออกแบบเสร็จละนะแบบเสร็จละเหลือเฉพาะอะไรเหลือเฉพาะการรื้อนะไอ้พวกที่เป็นอุปสรรคแล้วก็เทปูน เทเสาหลักวางเสาหลักต่างๆแล้วก็เริ่มทำการก่อสร้างเป็นประตูห้องหน้าต่างอันนั้นจากนั้นก็เริ่มมีการวางกติกาเรียกว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็คือแม่บทหลักทั้งคอนโดสมมตินะฮะเป็นคอนโดก็ต่างวางแม่บทหลักทั้งคอนโด พอวางแม่บทหลักทั้งคอนโดเรียบร้อยเนี่ยนะครับ จึงจะเข้าสู่ห้องต่างๆห้องอาจจะเป็นห้องตำรวจห้องการศึกษาห้องต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆเข้า พอค่อยๆเข้าไปเนี่ยแล้วก็ค่อยๆมันถึงจะเริ่มที่จะสู่การ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือการปฏิรูปในระบบเหล่านั้นเป็นระบบองค์กรนะครับ แต่ในส่วนองค์การเนี่ยต้องดำเนินการในส่วนทั้งองค์การก่อน นะครับแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาตลอด 84 ปีจากการร่างรัฐธรรมนูญ 17 ครั้งเนี่ยเราใช้วิธีการร่างก่อนเอาตัวบทกฎหมายเอารัฐธรรมนูญเป็นแม่หลักเนี่ยแล้วไปดำเนินการ กับ ห้องต่างๆในทันทีดำเนินการกับคอนโดทันทีเราผิดพลาดมา 84 ปีครับจึงเป็นที่มาของการปฏิรูปประเทศการปฏิรูปประเทศจึงต้องเริ่มต้นจากโครงสร้างให้เสร็จก่อน นะตอนนี้โครงสร้างยังไม่ทำเลยแล้วไปออกรัฐธรรมนูญนะครับออกรัฐธรรมนูญเสร็จทีนี้รัฐธรรมนูญก็แน่นอนนะถึงแม้ว่าจะผ่านประชามติมาแล้วประชาชนเห็นด้วยก็ปี 50 ก็ผ่านประชามติมาแล้วผลเป็นยังไงฮะ เกิดปัญหา ฝ่ายก็จะมีคนออกมาต่อต้านพอมาต่อต้านต่อต้านต่อต้านเสร็จทีนี้เขาจะทำทีมันต่อต้านแต่เขาจะให้ผ่าน ปี 50 ก็ใช้หลักเดียวกันก็ทำทีจะต่อต้านแล้วเขาก็ให้เขาสนับสนุนให้คนเขาผ่านในวิธีสุดท้ายเลยเพื่อเป็นการเร่งรัฐธรรมนูญผ่านทำไมก็ทำแบบนั้นผมเคยเรียนได้ถ้าท่านผู้ชมไปดูในหลายคลิปเนี่ยผมเรียนได้ว่าเขาเร่งให้ผ่านผ่านเพื่ออะไร ผ่านเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่ออำนาจจะได้คายออกจากทหารแล้วไปอยู่ในมือของเขานี่คือกลยุทธ์ของเขา แต่ในฝ่ายรัฐบาลทหารที่เขามองว่าเอ้ยไม่เป็นไร เขามีสวมากกว่าเขาจะสามารถมาโหวตสสได้นะครับ เขาคิดผิดไอ้หลักนี่ผิดที่ผมเรียนมาตลอดเพราะสวมาโหวตสส มาโหวตนายกรัฐมนตรีได้พอมาโหวตเรียบร้อย จำนวนนะฮะของสสถ้ามีไม่พอเนี่ย มันจะบริหารยังไงเพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นปัญหาหลักเลย หลักคิดนี่มันผิด นะครับแล้วเขาก็ตั้ง เอาหลัก คณะมนตรีความมั่นคงไปปรับเป็นอะไรปรับเป็นสภายุทธศาสตร์ชาติโดยมีแต่หัวไม่มีไส้ไม่มีตัวมีหัวไม่มีตัว นะครับก็เลยส่งผลทำให้อะไรส่งผลทำให้มันไม่เกิดการ balance of power อันนี้ในเชิงภาคปฏิบัติการนะครับ แต่เรื่องนี้มันผ่านมาหมดละผ่านประชามติมา ผ่าน ประชามติมาผ่าน ในเรื่องของสภาผู้แทนสภานิติบัญญัติแห่งชาติมานะฮะแล้วก็ผ่านนายกรัฐมนตรีก็ทูลเกล้าไปแล้ว แต่เรื่องเหล่านี้เนี่ยผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าพอผ่านกระบวนการเหล่านี้มาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าโดยพื้นฐานก็จำเป็นจะต้องมันอยู่พระราชวินิจฉัยแล้ว นะครับว่าจะ ลงพระนามเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยเป็นพระราชอำนาจ นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของประชาชนละแต่ผมเรียนว่าในเชิงโครงสร้างว่าในเชิงโครงสร้างเหล่านี้มันผิดตั้งแต่แรก นะครับผิดตั้งแต่แรกก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยวนอยู่ที่เดิมวนอยู่ที่เดิมวนไปไม่กี่รอบแล้ว17 รอบแล้ว นะฮะ17 รอบกี่ปี84จะวนอย่างเงี้ยจะวนอย่างเงี้ย ความขัดแย้งก็จะวนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกมามันก็จะวนอย่างเงี้ย นะฮะมันจะวนอย่างเงี้ยแล้วก็จะแก้ไขปัญหาได้ในระยะแรกและระยะต่อไปก็จะแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อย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 นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับประเทศชาตินะครับเนื่องในวันรัฐธรรมนูญ ผมก็อยากจะสรุปให้ท่านผู้ชมทราบว่ารัฐธรรมนูญที่ผ่านๆมาของประเทศไทยเนี่ย เราใช้หลัก การแก้ปัญหาในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองหรือยุทธศาสตร์ของจีนว่า สู้ไปรบไปสู้ไปคิดไปนะฮะ คิดไปรบไปคิดไปรบไปเรื่อยๆก็เลยส่งผลทำให้มันไม่สามารถตกผลึกและแก้ไขปัญหาได้ แต่ปฏิรูปประเทศหรือยุคแดนศิวิไลอันนี้แหละ นะครับจะเป็นหนทางที่สำคัญที่จะต้องมีการปฏิรูปทุกระบบตั้งแต่โครงสร้างใหญ่และเข้าสู่กระทรวงทบวงกรมนะฮะแล้วก็จะเข้าปลีกย่อยไป ระบบการเมืองสภารัฐสภานะการปกครองคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันจะ เป็นหลักใหญ่เลยที่ต้องทำ แต่ตอนนี้ไม่ได้มีการทำในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่ได้มีการทำคือคนเข้าใจอ่ะ คนที่เรียนรัฐศาสตร์หรือว่าเรียนกฎหมายจะเข้าใจว่ากฎหมายจะเป็นใหญ่ แต่ข้อที่จริงไม่ใช่นะฮะ รัฐศาสตร์ต่างหากที่เป็นใหญ่ก็คือว่าพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาต่างหากที่เหมาะสมกับคนประเทศนั้นๆไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะประเทศไทยมันเป็นหลักอย่างนี้ทั่วโลก นะครับเหมือนเอาหลักการปกครองของแอฟริกาใต้มาปกครองประเทศไทยอ่ะมันก็คนละอย่างใช่ไหมนี่เขาเอาหลักการปกครองของฝรั่งเศสมาปกครองประเทศไทยนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้คนไทยเนี่ยไม่ยอมรับการปกครองในรูปแบบนี้มันก็เลยเกิดความขัดแย้งคนนึงก็อยากจะเอาคอมมิวนิสต์มาเนี่ยก็เลยมีปัญหากลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่ชอบสังคมนิยมไงนะฮะแต่ระบบใหม่เนี่ยไอ้คนที่ฝ่ายที่ชอบประชาธิปไตยก็จะเป็นประชาธิปไตยไงถึงเกิดความขัดแย้งอย่างไม่สิ้นสุดเพราะมันไม่มีกึ่งกลางหรือ balance ที่ถูกต้องเพราะไม่มี balance ที่พึงพอใจอย่างทุกฝ่ายปัญหาก็เลยเกิดขึ้นอย่าง วนไปวนมาแบบนี้84 ปีจะมาเถียงกันที่มาสสที่มาสวที่มานายกนะจะมีแค่นั้นนะ แล้วคนที่สร้างความเดือดร้อนทั้งหมดไม่เกิน1,000 คนหรอกนะครับที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศที่ก็วนอย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ยมาตลอด นะครับเรื่องในวันรัฐธรรมนูญนะครับก็กราบเรียนท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกอ่ะ ไม่ถูกอ่ะแต่มันจำเป็นต้องแก้ไขไหมถึงเวลาแล้วมันก็ยังไงก็ต้องจำเป็นต้องแก้ไขนะฮะผมเรียนอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจว่ายังไงก็ต้องแก้ไข การดำเนินเดินไปแบบนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้หรอก นะครับทุกอย่างก็จะกลับเหมือนเดิมเข้าสู่การเลือกตั้งมาทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมจะมีการชุมนุมพอเลือกตั้งเสร็จอำนาจรัฐบาลทหารก็จะหมดไปนะฮะหมดไปพอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ก็หมดไปกลุ่มประชาชนหรือกลุ่มคนของนักการเมืองก็จะลุกฮือขึ้นมาอีกก็วนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ย มันก็จะไม่จบ การซื้อเสียงมันก็จะแก้ไม่ได้ทุกอย่างมันจะแก้ไม่ได้บอกจะเอากำลังไปกดมันจะกดยังไงก็กดไม่ได้ นะครับเพราะโครงสร้างมันผิด พอโครงสร้างมันผิดทำไมโครงสร้างเพราะโครงสร้างมันไม่ balance of power คือมันไม่เกิดสมดุลของอำนาจพอไม่เกิดสมดุลของอำนาจแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็คือมีการทุจริตอย่างเงี้ยวนไปวนไปแล้วก็มาเถียงกันเรื่องของการคอร์รัปชันการต่อต้านต่างๆเนี่ยวนไปอย่างเงี้ยมาโดยตลอด สิ่งเหล่านี้คือต้องเรียกว่าเป็น ประสบการณ์ทางการเมืองเป็นบริบททางการเมืองของคนไทยที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา 84 ปีนะครับ 84 ปีเอาละมาเล่าสู่กันฟังเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตไม่เกิดไม่ถึงแม้จะผ่านรัฐธรรมนูญชุดนี้มาแล้วเอาไปใช้แล้วยังไงมันก็ต้องล่มอีกนะฮะถ้าทำต่อมันยังไงก็ล่ม มีประสบการณ์ไม่ใช่ล่มครั้งแรกล่ม 84 ปีล่มมา 17 หนแล้วยังไงก็ล่มต่อนะครับเอาล่ะวันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล